สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ขอสิมาตำกุ้งสด ส้มตำกุ้งสดกุ้งข่อยมีตัวใหญ่ กุ้งนี่ข่อยล้างอย่างดีเลยค่ะเด้อใส่น้ำโซดาแล้วก็คั่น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 จนว่ากินหายไปพี่ก็ใส่ตามอายุคือเก่าละข่อยเอาน้ำไปเลย รอบเด้อค่ะข่อยตำเวลาตอนนี้ก็แม่นสามทุ่มพอแล้วหรอบ่ข่อยนอนมาละข่อยไปเห็นคลิปนึงกับเจ้าเพิ่นเอาลงข้างหน้าข่อยจัดการมาเลยเหรอข่อย เบิ่งเบิ่งแม่ตำอีกนี่มาไก่เด้อลูกกระตา สองพี่มาสองพี่
Zo.
อืม สวัสดีพี่น้องคุณแม่สวัสดีพี่น้องคุณไป
Kijk.
โอ้ยมาไก่อะไรลูกข่อยบ่ให้เข้าใจภาษาไทยไหน มาไก่ไป
Deze moeten ook bij.
ไปไปก่อน
Met je doen.
ก่อนนะ ผัวข่อยก็ผัวข่อยก็เป็นช่างภาพลูกข่อยก็เป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้านี่ล่ะกินบ่มะเขือเทศนี่ เริ่มแรกก็ใส่มะเขือเทศก็ได้แล้วข่อยตัดตอนเลยมะเขือเทศใส่ละลายเอาหน้ามัน โอ้ลูกข่อยจะกินน้ำมันกินได้บ่เนาะใส่พริกกินมาตามมาอยู่ ใส่มะเขือเทศละลาย
Oh.
มะเขือเทศยักษ์กับใส่น้ำเพื่อความสวยงาม หัวเราเสย ใส่ละลายพวกยังไงเนี่ยใส่เพื่อความสวยงามบางอย่าง ต่อไปน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อเป็นผงชูรสเด้อน้ำตาลเด้อ จึ๊บ
Mijn ook
นี่น้ำตาลเอาอยากเห็นเบิ่งเอาใส่พอหรอวะมันจะเป็นโรคเบาหวานพอก่อนพอก่อน ขั้นต่อไปก็คือผมว่าใส่เองบ่เลยแม่ใส่ ใส่เนาะโอ้ยรักใส่ก็เด้อ แอะแอะแอะโอ้ยมันคือเฮียไปจังซี่เนาะบ่ได้ตั้งใจเลย คลิปอันนี้คลิปอันนี้บ่แซ่บหัวหวนเหรอเว้ย ข่อยว่าข่อยกินนี่ข่อยบ่แม่นว่าอันนั้นแซ่บธรรมดาข่อยจะคอแห้งย้อนนั่นผงนัวข่อยนี่ รสชาติโอ้ยสิกินบักนาวเอานั่งกิน เดี๋ยวก่อนย้อย้ออะไรบักนาวก่อน ว่าข่อยกับหัวน้ำตามกล้องข่อยเทผงชูรสหลายไปโพดโทษที่โทษประทานเอาไว้พี่น้องเอ้ยเมื่อเบิ่งข่อยตำพุ่น จั่ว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 น้ำโอ้ยหลายคักบ่จะเบิ่งพุ่นน่ะ ตอนกุ้ง เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่บ่ที่ข่อยเทใส่ถ้วยแล้วเด้อเอาชวบโอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่ง ตานัวตาแซ่บบ่ของข่อย พวกนี้พวกพิเศษเลยนี่ถามรถว่าแม่ค้าผู้ใดได้ตำ เดี๋ยวรสชาติ รสชาติมันได้ซิมเด้อค่ะเด้อบ่ได้ซิมเบิ่งดูข่อยเอามาซองเบิ่งน้ำนี่ข่อยจะซิมให้เบิ่งเด้อเจ็บตัวเด้ออันนี้ข่อยมาตำให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆดอกว่าแต่ว่าข่อยสิไปลักกินหลังกล่อง เอาเด้อคำเดียวก็พอแล้วเด้อ อืม โอ้ยเปียกน้ำใส่ลูกตาตัวนี้ อืมแกงคนแต่ว่าเอาซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อมาเบิ่งจานของข่อย สีสันเป็นตาแซ่บบ่ ตำตำกุ้ง ตำกุ้งสด พุ่นน่ะ โอ้ยลูกข่อยซอรอว่าน่ะ <laughs> ลูกข่อยซอรอซอรอมาเขากล้องเอาซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายที่เข้ามาชมมาติดตามช่องอัน Simon NL channel เด้อค่ะเด้อบ๊ายบายเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ